นี่คือมังกรทะเลหรือ Common Sea Dragon Common Sea Dragon เป็นปลากระดูกแข็งที่อยู่ในวงเดียวกันกับปลาจิ้มฟันจระเข้และม้าน้ำ แต่ที่ทำให้มันพิเศษคือรูปร่างที่เหมือนกับมังกรในตำนาน มีอวัยวะคล้ายกับใบไม้เล็กๆที่ใช้พรางตัว และมีหนามสั้นๆสำหรับป้องกันตัวเองที่น่าสนใจก็คือมังกรทะเลพบได้เฉพาะในน่านน้ำของประเทศออสเตรเลียเท่านั้น พวกมันอาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกประมาณ 50 เมตร ตามโขดหิน สาหร่าย และหญ้าทะเล ซึ่งความหายากนี้ทำให้มันกลายเป็นสัตว์ประจำตราสัญลักษณ์ทางทะเลของรัฐวิกตอเรียอีกด้วย มังกรทะเลมีพฤติกรรมที่น่าทึ่ง พวกมันเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และพึ่งพาการพรางตัวเพื่อล่าเหยื่อและป้องกันตัวเองโดยลอยไปมาในน้ำเพื่อพรางตัวกับพืชทะเลจำพวกสาหร่าย และคอยดักกินสัตว์เล็กๆ เช่น กุ้ง ปู และแพลงก์ตอนสัตว์ด้วยการดูดเหยื่อเข้าไปในปากที่ไม่มีฟันของพวกมัน ถึงแม้จะคล้ายม้าน้ำในหลายๆด้าน แต่มังกรทะเลก็มีความแตกต่าง เช่น ไม่มีกระเป๋าหน้าท้อง แต่ตัวผู้จะเก็บไข่ที่มาจากตัวเมียไว้ที่หางที่ม้วนงอเข้ามา และหางของพวกมันก็ไม่สามารถใช้ยึดจับสิ่งต่างๆ นี่เหมือนกับม้าน้ำ ปัจจุบันมังกรทะเลถูกจัดอยู่ในสถานะใกล้ถูกคุกคาม และเป็นสัตว์ที่มีความอ่อนไหวมาก จึงยากที่จะนำมาเลี้ยงได้ รวมถึงไม่เคยมีการเพาะพันธุ์ได้มาก่อน แม้แต่ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก็ตาม ทางการออสเตรเลียมีกฎหมายคุ้มครองโดยห้ามจับและห้ามมีไว้ในครอบครองเด็ดขาด แต่ได้รับอนุญาตเป็นพิเศษให้แก่นายแปงกวง เจ้าของฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาทะเลชาวเวียดนาม ที่อาศัยอยู่ที่ออสเตรเลียให้จับได้เพียงปีละ1ตัวเท่านั้น ซึ่งมังกรทะเลใบไม้ตามพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำต่างๆทั่วโลกก็มาจากการจับของเขานั่นเอง